ทางฝั่งขวาครับผู้เล่นซ้ายขวาได้หมดครับแน็ก
ดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีม
บอลอยู่ที่สุรทินไปแล้วครับนี่ถึงแล้วตัดเข้าในโอ้โห ดูครับสุรทินพาบอลไปในจังหวะนี้นี่ ตัดเข้าในแต่ไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้านวรัชยาครับ ไปทางแบ็คขวาสุรทินโอ้โหใช้ความขยันพาบอลตัดแล้วพาบอลเข้าไปข้างในตูตัดจากข้างหลังโอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสิน วิ่งเอาใบเหลืองไปให้เลยครับโอ้โหเราจะเป็น โตมาที่สุรทินสุรทินว่าไงยังโดนเกี่ยวอยู่โตแทงออกมาทาง เจ้าแบงค์ครับแบงค์สุรทินสุรทินสุภกรว่ายังไงสุภกรล้ำหน้าไปซะก่อนแล้วครับนี่ผู้เล่นหมายเลข44ครับผักเจ้าสุรทิน เดี๋ยวมองหาครับสุรทินวางโรไดไปเจ้ากายเกี่ยวบอลลงแล้วยังไง เราเป็นล้ำหน้าครับ เอากายครับอนุชิต สุรทิน สุรทินเกี่ยวไปแล้วมาให้อนุชิตอีกครั้งหนึ่งครับอนุชิตถึงไหมยังทันอยู่อนุชิตครับ มาอีกครับโอ้โหสุรทินเกี่ยวบอลตรงนี้มาเจ้าโตว่ายังไงยาวไปหรือเปล่ายาวไปครับ ไปแล้วสุรทินพาบอลสุรทินครับมองหาเพื่อนแล้วออกไปทางซ้ายสุภกรล้ำหน้าไปก่อนซะแล้วครับ งามว่าตัดหลังแบ็กจังหวะนี้แล้วธีรทรตัดเข้าในสุรทินไม่ถึงครับเจ้ากายแต่ก็เป็นแน็กครับ บอลยางมาที่วรัชยาอ้าวแล้วให้มาไม่ดีครับติดเจ้ากายสกายอนุชิตครับให้มาที่แน็กแน็กแทงเข้าไปข้างในสุรทินเกี่ยวบอลได้ ยังไม่ได้ครับแต่ก็ยังเป็นสุรทินครับ เป็น จังหวะนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับออกไปทางซ้ายคัดแบ็กเข้ามาแล้วโอ้ย มาช่วยกันได้ดีครับ มาแล้วครับเจ้าเก่งสุรทินวางไปทางซ้ายถึงหรือเปล่าครับโอ้โหโหม่งสกัดมา ไม่ได้ครับจะให้กับเจ้ากายครับ แม็ก ยังเป็นของทางด้านของวัชยาครับ แล้วความเร็วของสุรทินนี่ความเร็วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ให้มาที่สุภกร สุภกร ให้มาที่ สุรทินสุรทินมาที่สุภกร สุภกรมาสุรทินอีกครั้งหนึ่งสุภกรไผ่แล้วสุภกรออกทางซ้ายเปิดจะยาวขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตูง่ายดายครับจุดนี้นะฮะพรุ่งนี้เราทำการถ่ายทอดสด ตัดเวียนพบกับของโคนครับแล้วก็ดักเตียนพบกับดรุณาราชบุรีครับ โตจะมีผลหรือเปล่าไม่มี <laughs> แล้วนี่นะความขยันของสุรทินมีผลครับมาที่สุภกรสุภกรเปิดไม่เปิดขาบอลไปก่อนหนีไปก่อนครับหัวโตแล้วให้มาที่สุรทินสุรทินมาที่แบงค์แบงค์เปลี่ยนแกนไป สุรทิน เปิดยาวลึกขึ้นมาถึงสุภกรเก็บบอลได้ครับสุภกรดักจังหวะนี้ กากาโยกข้ามมาสุรทินทำให้บอลมาจังหวะเดียวที่เจ้าอ้ำครับ เจ้ากาย
หมายเลข
อนุชิตครับ
นะครับจากโทรศัพท์นะครับอีก 10 นาทีนะครับ
บอลที่อ้ำมาที่โตให้มาที่บูมมาที่เจ้าเก่งครับเก่งลองดูสิโห2-0ครับสุรทินนวสุขครับแหม
แล้วก็ การแข่งขัน
สุขครับ กองกลางจอมมันสมองของด่านเกียรติยาครับ
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ดูครับเกี่ยวบอลลงจังหวะนี้มองไปที่ประตูของวรัชยาแล้ว <laughs> ไปไม่ทันธีราธรพาบอลไปแล้วออกไปที่
ที่นะครับ ที่
สุปกรณ์มาสุรทินแล้วแตะจังหวะนี้ยาวๆวิ่งแซงแข่งไปทั้งหมดทุกคนเลยโยกเข้าจังหวะนึงจะยิงไม่ยิงจะยิงไม่ยิงแล้วก็ให้ไป ไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ อนุชิตทำวันทูสวยงามครับแล้วพาบอลไปแล้วก็อนุชิตหักเข้ามาสุรทินซัดโอ้ โกโก้โก้ ลูกนี้เป็นประตูที่2ของ สุรทินแล้วก็เป็นประตูที่3ของด่านเกวียนวิทยาครับดูลูกนี้
และราชยา
ไปแล้วเจ้ากายนี่ทำวันทูกันสวยงามครับ แล้วก็เข้าทางของสุรทินซัดจังหวะนี้เรียบร้อยครับ